เมนูเก็บของเก่าให้หมด วันนี้กินบะหมี่ ผอ. <laughs> เขามีแต่บะหมี่เซียง บะหมี่ชากังราว บะหมี่กำแพงเพชร วันนี้เป็นบะหมี่ ผอ. เป็นคนชอบกินบะหมี่ครับ นะฮะ ก็จะทำกินบ่อยๆ นะฮะ มีอะไรที่เหลือก็เก็บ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 มา แล้วก็มาใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ วันนี้เป็นบะหมี่ร้านไหนไม่ทราบเหมือนกัน ซื้อที่ตลาดพรานกระต่ายนะครับ เส้นบะหมี่นี่ก็จะมีแป้งฝุ่นนะ โรยกันติดกันนะ ถ้าเป็นบะหมี่เซียงเนี่ย เขาไม่มีแป้งติดกันนะครับ เป็นก้อนยังไงก็มาอย่างนั้นนะครับ เวลาลวกง่ายๆ แต่บะหมี่กำแพงเพชรอันเนี้ยนะ มีแป้งเยอะ ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะ ล้างเอาแป้งออกก่อนแล้วถึงจะมาต้ม ถ้าเราไม่ล้างนะ น้ำที่เรามาต้มมันลวกเนี่ยนะ แป๊บเดียวเองฟูฟดนะฮะ ล้นหม้อขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ก็เติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะ เนี่ยนะ อร่อยตรงไหน อร่อยตรงน้ำซุปต้มกระดูกนะ วันนี้แวะไทยฟู้ดนะ เอากระดูกมา 30 บาทนะ 30 บาทนี่ได้มาสี่ชิ้นใหญ่ๆนะ ชิ้นเดียวก็เอามาต้มหม้อเล็กๆ หม้อนี้ เติมเครื่องเอาเองก็แล้วกันตามชอบนะครับ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มใส่ลงไปเลย วันนี้สองชามครับ